สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 วันนี้พวกเรามาศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในหัวข้อเรื่องผ้าฝ้ายย้อมโคลนค่ะ โดยพวกเราจะนำเสนอวิธีการทำและความเป็นมาคร่าวๆ เชิญรับชมได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ให้ข้อมูลของเรานะคะ คุณแม่อนัญญาค่ะหนูขอให้คุณแม่แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอันชื่อคุณแม่อนัญญาเข้านนเกาะนะคะ เป็นวิสาหกิจชุมชนย้อมผ้าสีธรรมชาติหนองบัวแดงค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องการเป็นมาของผ้าฝ้ายย้อมโคลนได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ผ้าฝ้ายย้อมโคลนของที่ชุมชนเราอะนะคะ จริงๆแล้ว โคลนเนี่ยมันมีธาตุเหล็ก นะคะ มันจะย้อมมันจะเหมาะที่จะย้อมจากฝ้าย คือโคลนไม่ใช่เอามาย้อมนะมันเป็นตัว fix สีนะคะ อย่างที่ชุมชนของแม่เนี่ยคือผ้าย้อมสีธรรมชาติปกติเนี่ย เวลาสีเคมีเนี่ยเวลาย้อมเสร็จปั๊บส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไป แช่โซเดียมซิลิเกตนะคะ แต่จริงๆแล้วของเราเราใช้สีธรรมชาติเราจะไม่แช่โซเดียมซิลิเกต นะคะ เราก็จะเอามา แช่โคลนเพื่อให้มันสีมันเข้มขึ้น อันนี้คือที่เราทำมานะคะ
ค่ะแล้วพวกหนูสงสัยกระบวนการทำคร่าวๆอะค่ะว่าแบบประมาณไหน ค่ะ
กระบวนการทำข้าวๆเหรอเราก็อย่างเช่นว่าแม่เนี่ยมีวัตถุดิบแล้วแม่ก็ไปย้อมประดู่เนาะสมมุติวันนี้แม่จะเอาฝ้ายไปย้อมประดู่ย้อมประดู่ย้อมไป สักหนึ่งรอบก็จะได้สีน้ำตาลเข้มแต่ไม่เข้มมากน้ำตาลกลางๆเนาะพอดีแม่อยากได้เข้มอ่ะแม่ก็เลย พอย้อมเสร็จแล้วแม่เอาไปลงโคลน ลงโคลนแล้วเสร็จแล้วแม่ก็เอามาล้างล้างแล้วแม่ก็ไปผึ่งลมผึ่งแดดไว้ ตัวที่ล้างจากสีน้ำตาลที่ไม่เข้มมากมันก็จะเข้มขึ้น ก็คือว่าตัวอากาศกับโคลนน่ะแล้วก็กับเส้นฝ้ายเนี่ยเขาเรียกฝ้ายเนี่ยเขาเรียกเป็นเซลลูโลสอะเนาะมันจะทำปฏิกิริยาโดยการออกซิไดซ์กันนะคะทำให้สีมันเข้มขึ้นนะอันนี้ก็คือว่าทำไมเราถึงใช้โคลน อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีที่อื่น นี่คือการย้อมโคลนค่ะ ปุ๋ย
พี่คะแล้วถ้าเราจะเอาไปหมักโคลนหรือเอาไปหมักอันอื่นเนี่ยต้องเอาตอนไหนล่ะคะ
ถ้าเราจะเอาไปหมักโคลนเราอ่างเนี่ยเราขึ้นมาแล้วเราบิดแล้วเราไปหมักโคลนสีมันจะกลายเป็นสีตุ่นๆเปรียบเสมือนกับการที่เราเอาไปน็อกกับปูนแดง เพราะว่าโคลนมันมีแร่ธาตุเหมือนคล้ายๆปูน
งูรีบตอน
ทำไมไม่เอาไว้ในรถ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้ก็อยู่รถเนี่ย
มันติดคอมา อะไรอ่ะ ให้หนูช่วยอะไรไหมคะ เดี๋ยวจะให้ช่วยบดให้
อื้อหือ
เดี๋ยวทำให้
ไม่
ไม่เอา
เอาได้
อย่าทำแห้งนะมันจะโค้ง อย่าทำแห้งนะมันจะเดี๋ยวลองเข้ามันจะ
ไม่ได้ลงทุนด้วยเนี่ย
ตรง ยังทำตรงนี้ก่อนก็ได้จ้ะ
แล้วคุณแม่คิดว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันผ้าฝ้ายย้อมโคลนมีการพัฒนาอย่างไรบ้างคะมีเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ในเรื่องอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณยายอ่ะใช้โคลนในการย้อม คุณยายอาจจะไม่รู้ว่าในโคลนมีอะไร แต่พอมาถึงลูกๆแล้วลูกๆได้เรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ลูกๆได้เรียนความเป็นกรดเป็นด่างใช่ไหมคะ โคลนนี้เขาถือว่าเป็นธาตุเหล็กนะคะ มันเหมาะที่จะใช้กับสีที่มันเข้มๆเช่นมะเกลือประดู่ พวกนี้มันก็ทำให้ มีการเราพอคนรุ่นใหม่มาเริ่มพวกเรามาเนี่ยเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทำให้สีเข้มขึ้นเราก็ต้องมาใช้โคลน อะไรอย่างเงี้ยมาใช้ไอตัวฟิกสีที่มีความเป็นกรดเป็นด่างอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะดีกว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะแล้วเราก็สามารถที่กำหนดทิศทางของสีได้ แม้แต่สีธรรมชาติเองเราก็ยังกำหนดทิศทางได้ว่าเราจะเอาอ่อนเข้มยังไงนะคะ นี่คือ ที่ปัจจุบันที่เราทำกันนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่มาให้ข้อมูลความรู้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณยายคือหนูอยากทราบประโยชน์ของผ้าฝ้ายอะค่ะ
ประโยชน์ของผ้าฝ้ายใส่แล้วมันสบายดีมันเย็นมันซับตัวมันไม่ร้อน
ค่ะ แล้วก็คือหนูอยากทราบว่าคุณยายมีอะไรฝากถึงแบบลูกหลานชาวชัยภูมิไหมคะเกี่ยวกับ
หลานฝาก
ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ
จ้ะภูมิปัญญาท้องถิ่นอยากให้ลูกหลานสืบต่อกันไปเรื่อยๆเด็กๆส่วนรุ่นหนูนี่แหละค่ะ
ค่ะ
สืบต่อไปนะถ้าคุณยายเป็นไรก็ไม่มีคนต่อ
อืมค่ะ
<laughs> จ้ะให้ลูกหลานสืบต่อ
ค่ะ
ย่อมต่อไปจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วมีใคร บอกมีใครที่เฮ็ดตอนนี้นะเมื่อวานนี้คุยแล้วแม่มีกี่ถ้าใครจะมาเรียนนะ มาเรียนทอผ้าแล้วกลับไป เรียนทอผ้าสมมติหนูว่างใช่ไหมไม่ให้มาเรียนอ่ะหนูว่างหนูก็มาทำหนูว่างมาเรียนพอเสร็จแล้วเสาร์อาทิตย์หนูมาเรียนไม่ต้องไป เคลียร์โทรศัพท์เนี่ยแล้วก็ฝากแม่ไปขายแล้วก็เขียนชื่อหนูติดไว้แม่จะไปขายให้ หนูอยู่ม.4 ใช่ไหมคะพอหนูจบม.6 เสร็จปั๊บหนูมีกองทุนของหนูเองแล้วอยู่กับแม่นะ20,000แม่ก็จะมอบ20,000ให้หนูไปเลย ชอบไหมคะ ชอบเงินใช่ชอบเงินแต่ไม่ทำงานไม่ได้นะลูกชอบเงินต้องทำงาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ต้องทำงาน
โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาครับ ทำอะไรอยู่ มาสวยแน่ อ่า ว่าสั้นอยู่แล้ว